อ่ะก็พระองค์ท่านทิเบตสั่งผมฉันออกมาบอกองค์หญิงว่าเขาไม่อยู่ไม่ใช่ค่ะ
เอ้า แล้วสรุปเจ้าพี่อยู่หรือไม่อยู่เนี่ย
ถ้าเขาไม่อยู่แล้วใครจะสั่งเก้าหม่อมล่ะ
แล้วจะเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
โอ๊ยเดี๋ยวหม่อมฉันคุยเองเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันคุยเอง
จัดการ
โอเคเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเองหญิงใจเย็นนะเพคะไอ้บ๊อง
อารมณ์เสีย
มึงนี่ทำผมมันได้ดีไซน์วัดดีนะ
นี่มันเป็นแฟชั่นกู
ทำไม
พระองค์อยู่หรือเปล่า
พระองค์ท่านอยู่แหละแต่สั่งให้มาบอกว่าเขาไม่อยากรับแขก
อ๋อไม่อยากรับแขกแต่ว่าเป็นคนกันเองอ่ะจะไม่รับได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ใช่ ก็เขาสั่งไว้ว่าไม่ให้ใครขึ้นเฝ้าเลยวันนี้
ไม่ให้ใครขึ้นเฝ้าเลย
ใช่
งั้นรอก่อน
จะรออะไรล่ะจะมีอะไรก็พูดมาสิ
ก็แป๊บนึงสิ เอาหญิงเพคะ
ค่ะขอบคุณพี่จิรวัฒน์นะคะ
รออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูแล้วก็ทำตามจะรู้หรือเปล่า
ทำอะไร
เออรอดูก่อน
ก็ทำเลยสิ
อ๋อใจเย็นๆสิ
วันนี้ขนมึงเยอะนะ
อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่ง
เอาหญิงไหมคะ
อะไรอีกล่ะไม่ให้เข้าใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
แล้วจะต้องทำยังไงล่ะทีเนี้ย
บ้อง
ฮะ
ฉันขอเข้าไปเลยได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวบอกบ้องโดนหนักกับสิเขาสั่งไว้ไม่ให้ใครเข้า
แต่เขาก็รู้จักกันเขาเป็นพระคู่มั่นคู่หมายกันเนี่
ก็เขาบอกเขาไม่ให้ใครเข้าแล้วที่
ย ก็มันเป็นคนพิเศษเข้าแน่นอนเพคะ
ไหม ทำก็ทำ
ดูนะเพคะบ้องดูนะ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
โอ้ my god
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไปบอกที่เบตราชาองสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
โอ้
ป้าป้าป้า
โอ้
แบบนี้เลยเพคะ
ปวดหัวเลยเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
ปวดเฮดกูมาหาได้ทำอะไรเนี่ย
อุ้ย
แล้วจะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะพี่ฉันเป็นผู้หญิงนะ
โอ้ย
ฉันเป็นองค์หญิงนะฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงเล่า
เอาแค่นิดเดียวพอไหมคะ
ฉันเป็นนางเอกนะพี่ฉันจะไม่ให้ทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะทำไม่ได้หรอก
ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ขอนิดเดียวพอไม่ต้องแรงแบบนี้ก็ได้ไหมคะ
ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้เข้าอะเหรอ
ใช่ไหมคะ
ต้องทำจริงๆใช่ไหม
ต้องทำไหมคะเอานิดๆหน่อยๆพอไหมคะ
ขออนุญาตนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ที่มาในวันนี้นะคะหนูอาจจะต้องจำใจทำเพราะว่าบทเขาบอกให้หนูต้องทำแบบนี้มันอาจจะขัดกับความรู้สึกของหนูไปสักนิดนึงแต่ว่ามันต้องฝืนใจทำจริงๆหากแม้ว่าไม่ถูกตาต้องใจหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวหนูทำนิดเดียวนะคะ
นิดเดียวไหมคะนิดเดียว
โอเค ติ๋งนะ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 ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งนะติ๋งนะติ๋งนะ
เอาหญิงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาหญิงแป๊บนึง มันไม่เห็นไหมอะค่ะ
บ้อง
เพื่อบอกชัดดีมาดูมันไม่เห็นสรีระ
แหม
เอาฟัง
ไม่ได้เลยนะ
มันไม่เห็นน้องหญิงองค์หญิงทำมันก็ต้องให้คนดูเขาเห็นไหมอะค่ะเชื่อผมฉัน
โอ้โห ได้
อีกทีหนึ่ง
มันบอกว่ามันฝืนไงมันไม่ค่อยถนัดน่ะ
แบบเมื่อกี้แหละผมฉันเห็นไม่ชัดไหมค่ะ
ทำบ่อยๆแล้วมันก็ฝืนใจไงบ้องอ่ะ
จัดไปองค์หญิงอ่ะ
ทำก็ทำ ติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ยติ๋งเนี่ย ติ๋งแน่ติ๋งแน่ไปบอกทิเบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
เดี๋ยว
เอาเยง ขออีกรอบพะยะค่ะ
บ้อง พอได้แล้ว จะเยอะเกินไปแล้ว
มองท่านมอง
เฮ้ยไอ้บ้อง
ฮะ
มึงไม่เท่าไหร่หรอก
ทำไม
น้องดูข้างเวทีเลยเบลจ้องตาไม่กระพริบเลย มึงเกี่ยวอะไรกับเขาเฮ้ย
ทำไมอะที่บ้านไม่มีไงติ๋งแหน่มาดูหน้าโรงลิเก
มึงนี่นะ
มึงนี่นะ
นั่งคิ้วตึงเลย
ชัดหรือยัง
เดี๋ยวมองฉันไปบอกให้ไหมค่ะ
ไปบอกแล้วทำแบบนี้ด้วยนะ
ได้
ให้มันได้เรื่องนะบอง
โปรดก่อนราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเป้า ป้าป้าป้า
อะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้อง
เขาให้มาบอก
อะไรมาเต้นอะไร
ฉันเต้นแบบเขาไง
ใครให้มา
องค์หญิง
มึงพูดว่าอะไรนะ ใครมา
โปรดก่อนที่เบราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเป้า ป้าป้าป้า ป้าป้าป้า
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้าไป
ป้าป้า
ปัญญาอ่อนแล้วไป
เรื่องไหมเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็มาไม่มาแล้วเพคะ
ให้ไวด้วยมึงอะ ร้อนแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
เร็วๆเข้ามา
โปรดก่อนที่เบราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าป้าป้า เอ้า
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ป้าปะ
ป้าอะไรของมึงไป
ได้เรื่องไหมอ่ะ
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
โปรดก่อนที่เบราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้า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 
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
แหมเอวหวานจริงๆนะพวกคุณ เดี๋ยวไปบอกให้
ไป
น่ารักมาก
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบราชากำลังชักว่าว
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ให้ขึ้นเฝ้า
อ๋อให้ขึ้นเฝ้าได้แล้วเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปเลยนะ
ไปเถอะ
ไอ้ขึ้นเฝ้าจริงปะเนี่ย
ใช่
เสียเวลาจริงๆเลยไอ้บ้องมึง
จ๊ะเอ๋ เจ้าพี่
มาทำไม
ยิ้มอะไรอ่ะเพคะ
ไอ้ ใครให้มา
ก็เหมือนบ้องไง
ไอ้บ้อง
เนี่ยค่ะ
บอกว่าไง
มันก็ตามแผนไงที่เคยทำ ผมฉันรออยู่ข้างล่างพระองค์ท่านขึ้นคอนโด
มีอะไรของมึง
เอาไม่ใช่แขก
คอนโดไหนกูอยู่ในวัง
อ๋ออยู่ในวังเหรอ
บอกว่ากูไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่หม่อมฉันขอประทานอภัยพระเจ้า ไม่ไปคอนโดที่ไหน
เจ้าพี่ ไม่ต้องทำหน้าดุหรอกเพคะ หม่อมฉันมาหาเนี่ยก็อยากจะมาคุยด้วย
คุยด้วยเรื่องอะไรแล้วเข้ามาในตำหนักทำไม
เจ้าพี่ เมษาแล้วอ่ะเมใจได้ยัง
<laughs>
มีคำคมมาด้วยวันนี้
เจ้าพี่
ไม่เคิมหรอก
ช่วงเนี้ยคือว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็แบบภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยพี่คะเจ้าพี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะเพคะเพราะว่าหม่อมฉันน่ะไม่อยากให้พี่เป็นอะไรนอกจากเป็นของหนูคนเดียว
โอเคไป
เขิมยัง
ไม่
ไม่เขิมเลยเหรอ
ใจเราหนักแน่น
โอ้โห ใจหนักแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใจเราหนักแน่น แต่ถ้ามีเธอเป็นแฟนบางทีใจก็อ่อนไหว
จ้อง
ในเรื่องเราไม่ชอบเขา
อะเหรอ
เจ้าพี่
อย่ามานี่เราไม่ชอบ
เอ้าก็อยากจ้องตา
จ้องตาทำไม
ก็จ้องขนาดนี้ยังไม่ตกหลุมรักอีกเหรอเพคะ
จ้องนานๆจะทิ่มตาบอดเลย ไป
เอ้าเจ้าพี่ก็หม่อมฉันอยากแต่งงานน่ะ
ไม่อยากแต่งงานก็มาถึงเวลาก่อนค่อยแต่ง
มันถึงเวลาแล้วหม่อมฉันน่ะมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ค่ะเพคะ
อันนั้น
ตอนนี้หม่อมฉันสูงกว่าเจ้าพี่แล้วเนี่ยไม่แต่งสักทีเพคะ
ในวัยเจริญเติบโตเราไม่นอน เราเลยตัวเตี้ยไปหน่อย
ฮะ
อย่ามาพูดเล่น
มันควรจะต้องแต่งงานกันได้แล้วเพคะเจ้าพี่แต่ว่าหม่อมฉันอยากแต่งอ่ะ
เราไม่อยากแต่งไง
หม่อมฉันจะแต่งเพคะ
ดื้อด้านเหลือเกิน
ไม่ชอบเขาจริงๆเหรอ
ใครจะไม่ชอบอ่ะ
เขาออกจะน่ารักสวยขนาดนี้
หัวใจ ใฝ่หาน้องเจ จึงมาให้เห็นเพราะไม่อยากเว้นช่องว่าง
เป็นไรล่ะ มันรู้สึกยังไงฝ่าบาท
ฮะ
มันรู้สึกยังไง
ชอบก็บอกว่าชอบเพคะชอบแค่นี้เองไม่ยากเลย
ทำไมวันนี้เหงื่อแตกเยอะจัง
ร้อน
ร้อน
ไม่ชอบอ่ะ
หัวใจใฝ่หาจึงมาให้เห็นเพราะไม่อยากเว้นช่องว่างพี่อย่าทำเป็นเมินเหินห่างน้องอยากเคียงข้างกับพี่ เอารักมาให้ผู้ชายในฝันให้พี่ มาฝัน ของฟรี ทำไมไหมคะสติหลุดไปเลยลืมก่อนเลยเหรอไหมคะ
องค์หญิงกลับไปเถอะพี่ค่ะวันนี้เขาไม่รับแขกเชื่อผมฉัน
อย่ามาทะเลเลยไม่สู่มายาอย่าให้มาทำรอยหน้าเสนอ
ก็หม่อมฉันอยากแต่งงานด้วยอ่ะ
ผู้หญิงขายใจที่ไม่เคยเจอใหญ่มาเสนอแบบนี้ อะไร ไปไกล
ก็หม่อมฉันอยากอยู่ใกล้ๆอ่ะ
สำหรับน้องเจนมาทำเป็นเหลวไหล ที่จะเอาไม้ ไล่ตี
โอ๊ยทำไมวันนี้ไม้ใหญ่จังเลยไหมคะ
ดื้อใช่ไหม
พี่จะทำอะไร
ดื้อใช่ไหม
แล้วพี่จะทำอะไรหม่อมฉันไหมคะ
ไอ้ไง
จะตีหม่อมฉันเหรอ โอ้ my god ช่วยด้วยผัวจะตีเมียแล้วค่ะ
โอ้โห
องค์หญิง โอ้โหแล้วนี้ไม้ใหญ่ด้วยองค์หญิง
จะตีหม่อมฉัน